สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจากอรรถกถาวิโรจนชาดกนะคะ เป็นเรื่องของคนที่พยายามจะเออเหมือนเลียนแบบคนที่ยิ่งใหญ่กว่า แล้วผลลัพธ์มันออกมาเออไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ค่ะ ประเด็นหลักๆ เลยก็คือเรื่องนี้มันเชื่อมโยงพฤติกรรมของพระเทวทัตที่ท่านพยายามทำตัวเหมือนพระพุทธเจ้า จนเออสุดท้ายก็นำไปสู่ความเสื่อม เทียบกับนิทานชาดกที่เป็นเรื่องสัตว์นี่แหละค่ะ ก็น่าคิดนะคะว่า เอ๊ะ การพยายามทำตัวให้เหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ย มันทำให้พระเทวทัตไปถึงจุดนั้นได้ยังไง แล้วเออนิทานเรื่องสัตว์มันสะท้อนภาพนี้ยังไงบ้าง เรามาลองหาคำตอบกันค่ะ เริ่มเรื่องกันก่อนนะคะ คือตอนนั้นพระเทวทัตท่านเออเสื่อมจากฌานแล้วก็พวกลาภสักการะต่างๆ ไปแล้ว ท่านก็เลยคิดแบบว่าหาวิธีจะขอวัตถุห้าประการจากพระศาสดา
ครับ แต่พอพระองค์ไม่ประทานให้ตามที่ขอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอไม่ได้ดังใจพระเทวทัตก็เลยไปชักชวนภิกษุใหม่ๆ ตั้ง ห้าร้อย รูปนะ ไปแยกทำสังฆกรรมกันเองที่คยาศีสะ
อือหือเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับตอนนั้น
เลียนแบบพระพุทธเจ้า บอกให้พระสารีบุตรแสดงธรรมแทน บอกว่าเอ่อตัวเองเมื่อยหลังขอนอนพักหน่อยอะไรทำนองนั้น
แล้วผลที่ตามมานี่คือ เอ่อมันชัดเจนมากนะครับ พอพระอัครสาวกท่านแสดงธรรม ภิกษุห้าร้อยรูปนั้นก็เกิดดวงตาเห็นธรรม แล้วก็พากันกลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้าหมดเลย
อ้าว แล้วพระเทวทัตล่ะคะ
ก็เหลืออยู่คนเดียวนะสิครับ ทีนี้พระโกกาลิกะมาเจอเข้า เห็นพระเทวทัตนอนอยู่ในวิหารที่ว่างเปล่า ก็คงทั้งโกรธทั้งผิดหวังนะครับ เลยเข้าไปต่อว่า แล้วก็เอ่อใช้ส้นเท้ากระทืบที่อกพระเทวทัต
โห แรงมากเลยนะคะ
ครับทำให้พระเทวทัตป่วยหนักเลย นี่แหละครับ ชี้ให้เห็นเลยว่า การพยายามเลียนแบบแต่เปลือกนอก โดยที่ข้างในมันไม่ใช่เนี่ย มันนำไปสู่ความวิบัติได้จริง ๆ
แล้วต้องพินาศไป แม้แต่ในอดีตชาติก็เคยเป็นแบบนี้ แล้วท่านก็นำเรื่องวิโรจนชาดกมาเล่าให้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่าในอดีตกาลนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพญาราชสีห์อาศัยอยู่ในถ้ำทอง แล้วก็มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งมาขอรับใช้พึ่งพาอาศัยอยู่นะคะ
ครับ พญาราชสีห์ก็เมตตานะ ให้กินเนื้อที่เหลือจากการล่า จนเจ้าจิ้งจอกนี่อ้วนท้วนสมบูรณ์เลย
ค่ะ แล้วกิจวัตรประจำวันก็คือ ราชสีห์จะให้จิ้งจอกเอ่อขึ้นไปบนเขา ไปดูว่ามีสัตว์อะไรที่อยากกินไหม พวกช้างม้าหรือกระบือ
ใช่ แล้วพอกลับมาก็จะบอกราชสีห์ประมาณว่านายท่านจงบรรลือสีหน้าเถิด แล้วราชสีห์ก็จะออกไปล่ามาให้
แต่พอนานวันเข้าเจ้าจิ้งจอกนี้สิคะ เกิดเอ่อมานะขึ้นมา
ทะนงตัวนะครับ คิดว่าตัวเองก็มีสี่เท้าเหมือนกัน ทำไมต้องพึ่งคนอื่นล่าให้กินตลอด อยากจะลองฆ่าช้างกินเองบ้าง
คิดไปไกลถึงขนาดอยากให้ราชสีห์พูดกับตัวเองว่า จิ้งจอกเอ๋ยเชิญแผดเสียงเถิด เหมือนที่ตัวเองเคยบอกราชสีห์เลยนะคะ
ครับ ความคิดนี่อันตรายจริงๆ พญาราชสีห์ก็พยายามห้ามแล้ว เตือนว่า เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก เจ้าเป็นจิ้งจอกจะไปฆ่าช้างได้ยังไง พอใจกับการกินเดนแบบนี้ต่อไปเถอะ
แต่จิ้งจอกก็ไม่ยอมฟังเลยใช่ไหมคะ
ไม่ฟังครับ ดื้อมาก นี่คือประเด็นสำคัญเลย คือไม่ใช่แค่คิดจะเลียนแบบ แต่ยังดื้อรั้น ไม่ฟังคำเตือนของผู้มีประสบการณ์ด้วย สุดท้ายราชสีห์ก็คงเอ่อจำใจยอม
แล้วพอราชสีห์เห็นช้างผ่านมา ก็เลยไปบอกจิ้งจอกตามที่ขอว่าจิ้งจอกเอ๋ยเชิญแผดเสียงเถิด
ใช่ครับ แล้วทีนี้เจ้าจิ้งจอกก็ออกมาเลย ทำท่าเลียนแบบราชสีห์เป๊ะๆสะบัดตัวมองซ้ายมองขวา ทำท่ายิ่งใหญ่
แต่พอจะเปล่งเสียง
แทนที่จะเป็นเสียงคำรามแบบราชสีห์มันกลายเป็นแค่เสียงหอน แบบหมาๆนะครับ แล้วจังหวะที่กระโดดเข้าใส่ช้างก็พลาดอีก
พลาดยังไงคะ
กระโดดไปตกอยู่ตรงใกล้ๆเท้าช้างพอดีเลยครับ
โอ้โห
ช้างไม่ต้องคิดมากเลยครับ ก็ใช้งวงจับ แล้วก็เหยียบลงไปที่กะโหลกแตกละเอียดเลย แล้วก็ใช้เท้าคลึงร่างจนแหลกเหลวไปหมด
โห จบไม่สวยเลยจริงๆ
ครับพญาราชาสีซึ่งก็คือพระโพธิสัตว์ เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็เลยกล่าวเป็นคาถา คล้ายๆกับเยาะเย้ยนิดๆนะครับว่า ไอ้หยา ดูสิ มันสมองไหลออกมากะโหลกก็แตก ซี่โครงก็หัก วันนี้เจ้าช่างรุ่งเรืองเสียจริงนะ คือเป็นการพูดประชดถึงความพยายามที่น่าสมเพชนั่นแหละครับ
คำว่าวิโรจนะที่แปลว่ารุ่งเรือง ก็เลยกลายเป็นชื่อชาดกนี้ไปเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วพระพุทธเจ้าก็ส่งสรุปเชื่อมโยงเรื่องในอดีตกับปัจจุบันให้ฟัง ว่าสุนัขจิ้งจอกในชาดกนั้น ก็คือพระเทวทัตในชาตินี้นี่เอง ส่วนพญาราชาสีก็คือพระองค์เอง
เป็นการตอกย้ำบทเรียนเดิมเลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ ว่าการพยายามเลียนแบบผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่า โดยที่ตัวเองไม่มีทั้งความสามารถ สติปัญญาหรือคุณธรรมที่เทียบเท่า แถมยังเอ่อดื้อรั้นไม่ฟังคำเตือนเนี่ย มันมีแต่จะนำไปสู่ความพินาศความล่มจมจริง ๆ
เป็นอุทาหรณ์ที่เอ่อเห็นภาพชัดเจนมากๆเลยค่ะ ทั้งจากเรื่องของพระเทวทัตเอง แล้วก็จากนิทานชาดกเรื่องนี้ สอนเรื่องโทษของความทะนงตน การประมาณตนผิด และอันตรายของการพยายามจะเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง
ใช่ครับ แต่เรื่องนี้มันก็มีมุมให้เราได้คิดต่อนะครับ นอกจากเรื่องการเลียนแบบแค่ภายนอกแล้ว มันอาจจะสะท้อนให้เราเห็นถึงเอ่อการเข้าใจธรรมชาติและขีดจำกัดของตัวเองด้วย
ค่ะ
คือการมุ่งมั่นพัฒนาตนเองมันเป็นสิ่งที่ดี แต่จุดไหนล่ะ ที่ความทะเยอทะยานมันอาจจะกลายเป็นการยกตนข่มท่าน หรือความโอหังที่เกินพอดี จนสุดท้ายกลายเป็นภัยกับตัวเอง อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจ ให้เราลองกลับไปคิดทบทวนกันดูนะครับ